โชว์โชว์ดิโชว์ดิ
อ่าลองลองขับแล้วเบรกให้ดูหน่อย โดยปกติอ๋อแบบนั้น
โอ้
หย่อนขาลงไป
อืมเบรก
ระบบเบรกดูดูรองเท้าเบรกรองเท้าไปหมดแล้ว
รองเท้าไม่เหมือน
ผ้าเบรกไปหมดแล้วผ้าเบรก
ผ้าเบรกโอ้ อันนี้โดยปกติเอารองเท้าเบรกเนาะ
เออ
ครับผม
เออเดี๋ยวก็ลอง
บ่าวไทโส้สวัสดีครับรอครับรอคุณนะกุใดนะผม
อ่า
แต่ว่าโซ่นี่ไม่มีขาดเนาะ
หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับเอฟ
นะ
ซี
โซ่นี่ไม่น่าจะขาดเพราะว่าเอาโซ่มอเตอร์ไซค์มาใส่
โอ้ อ่าใช่ผมใช้โซ่อันใหญ่เลย
อืม
นี่
วันนี้ครับมา
เล่นของใหญ่เลยเนาะ
เยี่ยม
ของใหญ่เลยแล้วก็
กัปตันนะครับผมเอฟ
ปั่นกัน
ซี
ไม่มีขาดเพราะว่าเคยขาดแล้ว
สนุก
อืม
ผมก็เลยจัด
อันใหญ่เลย
ของใหญ่ไปเลย
เล่นใหญ่เลย การเติมน้ำมัน
การเติมน้ำมันในรถ
อืม
ดูบองวางว่าง
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวดูสวนข้าวโพดเอกี้ซียู
ข้าว
เอฟ ซี
เหี่ยวนั่นเลย
<coughs>
มันเลยคำว่าสุกแล้วนี่แหละ
รอฤดู
มาดู
ข้าวคุณมันเลยคำว่าสุกไปแล้ว มันน่าจะเฉาแล้วนะ เอฟ ซี
เออ
มันสุกแล้วมันเฉาแล้วนี่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
อันนี้คืออะไร นี่คือลิ้นจี่
จะได้เป็นไม่เยอะ จะได้เป็นไม่เยอะ
โอ้นี่คือลิ้นจี่นะ
จะได้กินแล้ว
เอฟ ซี
อันนี้นะอะไรนะ น่าอะไร โอ้ข้าวโพดนี่
นี่คือทำอะไรกันนะ
ไปดมดมต้นไม้เอ้ย
เดี๋ยวแวะเข้ามา
ดมต้นไม้ซะไปไป
เฮ้ยเฮ้ยยาเฮ้ยยา เฮ้ย สวัสดีค่ะทำอะไรน่ะเฮ้ย อะไรเนี่ย
อ่า
อ้าย ตายแล้ว
สองเครื่อง
ช่วยกันทำมาหากินใหญ่เลย
สองเครื่องสองเครื่องเลย
โอ้ดูดิมีกล้องพลุงพลัง
อือหือ
โอ้ตายแล้วไม่น่า
เอฟ ซี ดู
เอาเอาเอาทุกอย่างเลย
ถึงพันหรือเปล่านี่ โอ้ตายแล้ว
น้ำน้ำผมลดน้ำเต็มร่องแล้วตอนนี้
ไม่โตแล้วนี่ไม่โตแล้ว
เราไปดู
เห็นไหมไม่โตโน่นเป็นดอกกันแล้วเห็นไหมเป็นฝักแล้วก็มีนู่น
สวนข้าวโพดของพี่เอกนะเอฟซีล่าสุด ยังคิดที่
ไหน
เป็นฝักแล้วก็มีนู่น
จะเอาน้ำใส่
ฝักฝักอะไรฝักมันไม่เคยซื้อฝักเลยคันนี้
ผมถามคุณจริงๆเถอะ
อืม
ฮะ
เออ
คุณยังคิดว่ามันจะจะได้ขายได้หนึ่งพันอีกเหรอ
อืม
คุณดูฝักมันดิเท่านิ้วก้อยนี่
ใครซื้อเนาะ
ได้
ไม่ได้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 
มันยังไม่โตเลย
หมดแล้วหมดแล้วหันนี่
ฮะมันออกออกออกหมากแบบนี้แล้วมันยังไม่โตเหรอ
อืม
อืม
ตายแล้วมันออกแล้วนั่นน่ะ
มันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันค้างเลย
เออแต่ข้าวโพดนี่
อืม
ถึงถึงถึงกำหนดวันเขาปุ๊บ เขาก็ออกลูกเลยนะต้นเล็กต้นใหญ่ออกหมดเลยนะ
อืม นั่นไง
แต่ว่ามันไม่เป็น
นะ
อันนี้
ลูกเล็ก
ลูกเล็กต้นเล็กมันก็เล็กไงเนี่ย
อืมแต่ดูแล้วมันเล็กหมดทุกต้นเลย
อ่า อืม
มาต้นใหญ่ก็มีดูจากสายตาแล้วก็น่าจะพอได้อยู่
อืม
พันหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
นี่สิสวนข้าวโพด
เออเอา
อ่ะให้ดูแบบ
ประหยัดเอาเข้าน้ำ
ชัดๆกันนะท่านผู้ชม
เออ เออเออ
เดี๋ยวก็เป็นพอได้อยู่มั้งค่อยคิดว่าดูจากสายตา
อันนี้นะข้าวโพดมันเป็นแล้วนะ เอฟ ซี
เป็นแล้วเป็นฝักแล้ว
หมดแล้ว
มันเป็นฝักแล้วดูนี่นี่ผมมองเห็นอยู่ฝักหนึ่งตรงนี้นี่
อืม อืม
เออ
ฝักนี้ใหญ่ใหญ่เท่านิ้วก้อย
นอนฟันนั่นใหญ่ใหญ่เพื่อนน่ะนะ
โอ้ โห
นั่นจริง
โอ้มีอยู่อันหนึ่งใหญ่กว่าเพื่อนโน่นโน่นโน่นอันโน้น
เออนั่นแหละ
อ๋อ
คืออยู่
ตัวเดียวนั่นแหละ
ที่นู่นเหรอ
โน่นโน่นเอฟ ซี เออ
อืมนั่นแหละ
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลมีอยู่ต้นเดียว
อืม
นอกนั้นต้นอื่นเหลืองๆ
ถ้า ถ้าฝักถ้าฝักมันใหญ่มันอยู่ต้นใหญ่ต้นต้องใหญ่ติดตอนแรกใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่า
ต้นก็นี่ต้นของพุ่มหัวแล้วตอนแรกอ่ะยังไม่ออกฝักนะ
อ่าอ่า
อืม
เอออันนี้ ออกดอกเลยนี่
ถึงเอวเอง
เออ
อืม
ไม่ใหญ่หรอก
ส่วนแปลงโน้น
ขอบคุณ
อืม
ละทิ้งเนาะ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ
เออนี่แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่จะว่าเนาะเรากับพนันเนาะ
มันมันไม่เป็นไรมันก็
คุณทอ
เออ
เป็นเรื่องจริงมันมันก็
อืม
คุณผมถามหน่อย
ผมรับได้
อันนี้ลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว
อู้ก็บอกว่าประมาณสี่ห้าพันแล้วผมลง ทั้งเม็ดพันเม็ดพันเดี๋ยวนี้ถุงนึงมันเกือบพันแล้วเม็ดพัน แต่ว่ามันใช้ไม่หมดนะเม็ดพันอ่ะ
อ่า
อาจจะประมาณหนึ่งพันประมาณพันหนึ่งเม็ดพันอ่ะ
เออ
เม็ดพันธุ์คุณลงไปเท่าไหร่นี่ประมาณประมาณเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ครึ่งถุง
ครึ่งถุง
อืม
ห้าร้อย
คุณซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาประมาณหนึ่งพันบาท
ห้าร้อยเลย
แสดงว่าอ่าลงทุนไปแล้วห้าร้อย
อืม
เออ
แล้วมีอะไรอีกที่ลงทุนปุ๋ยมีไหม
น้ำมัน ปุ๋ย
ปุ๋ย
อ่า
หนึ่งสอบ
ปุ๋ยก็ประมาณเออ
หนึ่งพัน
เออประมาณพันกว่าบาท
อืม
เฉลี่ยสักหนึ่งพัน
อืมอ่ะ
ปุ๋ยอ่ะ
ปุ๋ยคุณใส่เป็นพันเลยเหรอ
พันห้าแล้ว
ใช่
สอบหนึ่งกับพันหนึ่งเลยคุณ
แพงเนี่ยนะ
กระสอบหนึ่งพันกว่าบาทแล้วคุณปุ๋ยอ่ะ
เออแพง เออ
เออ
ปุ๋ยคุณใส่หนึ่งพัน
เออ
อืม
แล้วน้ำมันรถอ่ะ
อันนั้นผมใส่อันนู้นด้วยน้ำนี่ผมเติมน้ำ
น้ำมัน
ซื้อน้ำมันหนึ่งร้อยบาทสามร้อยสามครั้ง
หนึ่งพัน สามร้อย
สามร้อยแล้วน้ำมัน
คุณคุณสูบมากี่ครั้ง
พันแปด
สูบมาหลายครั้งแล้ว
ประมาณสิบครั้งได้ไหม
อืม
ครั้ง
ถึงใช่ไหมสิบครั้งหรือว่าเกิน
ครั้งครั้งกี่บาท
ครั้งไม่แน่ใจครับว่าน้ำมัน
ครั้งร้อยได้เปล่าครั้งร้อย
สามร้อยแล้วผมเติมอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เติม
อืม
อืม
หมดค่าน้ำมันไปสามร้อย
เฉพาะสูบนะ
ในการในการสูบน้ำ
อืม
อ่าเออ
ใส่นี้ อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ห้าร้อย
อ่า
รวมกับปุ๋ยเป็นพันห้า
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็รวมกับน้ำมัน
อ่า
น้ำมันรถอีกสามร้อยเป็นพันพันแปด
อืม
อืม
อ่าแล้วมีอะไรอีกไหม
ก็มีค่าค่าค่าไถค่าปั่นไง
อ่าค่าโอ้โหมันยกเพลงด้วยนี่หว่า
อืม อืม
อ่ะตีค่าค่าค่าไถสัก ห้าร้อยได้ไหมหรือเกิน
เกิน
ประมาณพัน
ประมาณ
ประมาณพัน
เกือบพัน อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้พันแปดก็เป็นอ่าสองพันแปดซะ
อืม
อันนี้ตอนแรกมันเป็นมันเป็นไอ
อืม
อะไรนะ
อืม
ต่อข้าว
อืม
อืม
ผมให้จ้างเขาไถก่อนไถคาดก่อนประมาณตอนแรก
อืม
ประมาณห้าหกร้อยนี่แหละ
อืม
สามพันลงทุนมาสามสามพันสี่พันอ่ะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ ก็ ไถปั่นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับครั้งที่สองแล้วครั้งที่สามค่อยมายกล่องเอาเองเนี่ยเอารถไถยกเอารถไถเล็กยกล่องเอาเอง
อืม
อื
อืม
ม
เออ
รวมรวมประมาณสักสี่พัน
อืมประมาณ
ประมาณนั้นอ่ะบวกลบ
ประมาณสี่พันกว่าๆนี่คือลงทุน
อืม บวกลบประมาณประมาณประมาณหนึ่งพันเนาะ
อืม
ประมาณสี่พันกว่าๆคือ
อืม
อืม
รวมรวมลงลงทุน
เออ
อืม
ต่างๆ
เรายังไม่รวมค่าแรงเราแล้วนี่
อืมเลย
ถ้าเกิดค่าแรงก็ประมาณเกือบห้าพันได้เพราะว่าผมเห็นคุณขุดร่องวันนั้นทั้งวันเลย
อืม อืมบาทละสามร้อย
อ่ะเฉลี่ยไปห้าพันลงทุนไปห้าพันนี่
ประมาณนี้แหละ อืม
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลอารมณ์ที่อันตายไปด้วย
อืม
เออ ใช่ ฝั่งโน้นด้วยไม่ใช่แค่อันนี้
เอออันน้นแปลงโน้นตายอันน้นก็ประมาณเกือบไร่เนาะ
อืม
อ่าอ่าประมาณนี้
ตาย
ประมาณนี้
อันนี้ขาดทุนเยอะยับเนาะ
อ่ะโอเค
อันนั้นขาดทุนไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วทีนี้คุณคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะได้ขายได้หนึ่งพันนี่แสดง
ครึ่งหนึ่งแล้ว
<coughs>
ว่าขาดทุนย่อยยับ
มันย่อยตั้งแต่แรกแล้ว
หนึ่งพันนี่คือขายคุณขายได้หนึ่งพันเนี่ยไม่ได้ว่าได้กำไรขาดทุน
เออ
ผมต้องการรักษาศักดิ์ศรีของผม
แต่ เออ
ยัง
เพราะว่ามันมีคนมาท้าทายผม
ยัง
ปีหน้าปลูกอีกไหมปลูกเยอะกว่านี้อีกแล้วเอาแบบสภาพแบบนี้
ไม่เอาแต่ปีหน้าจะเซตเวลาให้มันดีกว่านี้คือเราต้องย้อนกลับไปด้วยตอนที่ว่าผมปลูกเนี่ยทำไมสภาพมันถึงเป็นแบบนี้
อืม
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 จังหวะที่เราจะดูแลปุ๊บ เราได้ไปข้างนอกพอดี
อืม
เดี๋ยวพูดก็จะหาว่าใครแก้ตัว
ไม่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 ว่านะ เออ
เออ ก็ประมาณ
เอาเอาละ
เออนะ
ว่า
เอาละ
เออก็
นั่นแหละ
ก็อย่างว่าครับเนาะก็
เออ
เออ
พนันอะไรก็จำกันไว้นะครับพนัน
คือมันผิดพลาด
อืม
นะอันนี้ผมยอมรับโดย
เพราะว่าเราเล่นกันหลังจากที่เรากลับมาใช่ไหมล่ะหลังจากที่มาจากโน่นแล้วอืม
อืม ใช่ใช่ ก็เลย
เออ
ไหนๆถ้าทำปีหน้าผมจะไม่ทำแบบนี้
เออ
เราจะ
ให้ให้ให้เวลา
เซตเวลาตัวเองให้ใหม่
อืมนะครับผม
เซตเวลาแล้วก็อาจจะไม่ทำเยอะขนาดนี้แล้ว
เป็นการลงทุนที่ขาดทุนครับเอฟซี
จะทำแค่ครึ่งเดียว
ขาดทุนจะยับนะครับเออ
เพราะว่าฝั่งโน้น
ด้วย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 ลายสาเหตุนะเอฟ
อืม
ซี
อาจจะทำแค่ครึ่งเดียวปีหน้า
อืม
หรือไม่จะปลูกพืชอย่างอื่นที่แบบว่า
อืม
อาจจะไม่ต้องดูแลมาก ไม่ต้องดูแลบ่อย
ปลูกนะปลูกปลูกมันนะ
เออ
ปลูกมันเลย
อาจอาจจะปลูกพืชที่แบบว่า เราไม่ต้องมานั่งดูแลอะไรแบบนี้
อืม
อืม
เออ
โอเคนะผมก็
ปลูกพริกปลูกข้าวโพดอะไรแบบนี้
โอเค
เออ
เราต้องมีเวลาไง
อืม
ผมก็เลย
เฮ้ยรถเกี่ยวข้าวมามันจะไปได้หรือเปล่านะ
ไหน เดี๋ยวเรานะไปไปไป
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้สวัสดี
พี่น้องนะครับ
โอเคครับ เอฟ ซีก็ฝากไว้ที่นี้ครับผมรอครับสวัสดีครับ
ครับ